สอนคือใดคือดี
อีขวานมื้อนั่น
อีขอนกะคัก อีดวงกะคัก
ยายยายยายเกี่ยวหมากมื้อนี่
เจ้ามาหมด
เขามีแต่ตา
ชมรมผู้เฒ่า
เรือ
อันนี้ อันนี้มีงานหยังก็งานกินดองแม่นบ่เนี่ย
แมน
มะ
มืออื่นจังสิแต่ง
อย่าลงเฟซไปเด้อเขาสิซา
งาน
ว่าลูกวันไหนเงี้ยเรือนสิยากดิ
<laughs>
โอ้ยยากมันว่ายากบักจ้านมันว่าไผบ่เป็นดอกอีแม่
อีแม่จะได้เสียวผัวว่าสิไหว
เพิ่นสิกลับไปเบิ่งบ่กี่มื้อเองเนาะว่าติ
ย่างหอยบอกใช่ปะ
<laughs>
งานขึ้นบ้านไม่ว่า ทางบ้านเงี้ยซื่อๆดอก
ตักบาทเฮีย น
หน้าเพ่งเพิ่นก็ยังถือเนี่ยอยู่นั่นดิ สารพ่วงยางมาจัง แต่มาหยังล่ะมาตามหาหัวใจว่าซั่น
เป็นว่าซั่น
ใครล่ะ
พ่อใหญ่จันพวง
สารพ่วงผู้บ่าวเก่าเพิ่น
โอ้ยตามหาผู้ขึ้นหอด
ตามหาผู้ขึ้นฮอด
แม่มันก็แดงอยู่เลย
โอ้มันก็แดงปานนี้ตัว
แดงนี่ คุณน่ะทมบอกแดง
เคี้ยวใช่ไหม
แม่ไงมันหยังสีแดงจัดเอาไปเอาอีหยังเขาแน่บุ
เคี้ยวบ่เป็นติ
สิเขียวจังปอกปอก
มันแดงๆนั่นน่ะ
เออ
ตามปอกๆนั้นไผสิไปเคี้ยว ยาไขติ
เออ
เออ ยาเจ้าคือบ่ย่ำซะนะ
ปาดปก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 
นี่ก็แม่มึงฟัง
เฮ้ยบ่ได้กูว่าพักขี้ไล่ปานนั้น
เจ้าของเที่ยวคนน่ะ
เจ้าของ
อัน อันใดงามของเรา อันใดขี้ร้ายของผู้อื่น
ก็แม่นี่นี่ดิหญ้าฟักนี่แหละหญ้าฟักนี่
กินน้ำส้มหมดแก้วนึงมีหลายบ่
ยู
นี่ของเพิ่นนั่น
ยู
อีดอนมึงสิเมียบ้านบ่เดี๋ยวนี้
คอยว่าสิถามย่าอยู่ได้เดี๋ยวนี้ย่าสิเมื่อบ่
ไปส่งเพิ่น
เมีย กูก็อยากเมียนะมึงกันตัวเดินเพราะกูถ่ายอยู่
ข้อยก็ ก็นั่นแหละข้อยก็ถามว่าสิถามเจ้าข้อยบ่จะให้เจ้าย่างเมื่อมันฮ้อน ข้อยสิไปเอาคู่
เออเออบักนี่ป้าไปเอา
บ่มึงบักมีเขาเล่นจะไปเอาเอาพวงไปเอา
เออต้อยลงไปหั่นล่ะ
บ่มีสแบกมาดอกต้อยลงไว้โลด
ถ้าแดงไปแล้วเขาก็สิไปเหยียบหมูไว้จังซี่
โอ้ยมันบ่นั่นมืออื่นผุนดอกมันฮ้อน
คนแม่แดดอ่อนเหรอ
โอ้ยก็จะไป
เออเนี่ยบ่มาเฮ็ด
แล้วก็ของเงินบ่
เอาบักนี้ไปมาแต่เหิงบัดนี้
มันไม่ไปเอาข้าวต้มไม่เอาไป
บัดนี้น้องบ่เมื่อน้ำบ่น้องน่ะ
ข่อยบ่เอาเด้อ
บ่น้อง
หลานข่อยบ่กินข้าวต้ม
โอ้น้องอยู่นำยา
เอา
ปากข่อยผู้เดียว
เอาแล้วกี่ไม้อยู่หรอกมึงต่อไปที่ไหนกล้าจังเนี่ย
ตาตั้ง ย่างพ่อไปใส่เขีย
กูว่าต้องห่อหลายเพราะกะกินมันเหมือนเจ้า
โอ้ยมันสิเหลือบ่หยา
หลายคนอยู่ตัวมึงสิใส่แต่มึงผู้
สิเหลือบ่
มันหลายๆเต็มฝาบาทคนเถอะ
พวกละหา
เออมันเย็นก่อนยา
เย็นบ่แห้ง
ก็สิใส่เหมือดลูกเหมือดหลานเจ้าปีปอกปาดใส่ไว้เนาะไข่
บ่ได้กินแต่มอมเด้ลูกหลานก็กิน
เออใส่ทุกคนน่ะใส่ปาด
ก็มือแรงพุ่นล่ะ
เต็มฝาบาท
อืม
แม่นยังแรงคำคำมืออื่นเสาก็ได้
เออปาดแห้ง
ผู้เฒ่าบ่มีเรียกหรอกสิมาปาดให้หรอกน้ำเสาจังปาด
มันคือหยังเนี่ย เรียกเที่ยงเขาเลยกินเนี่ย
โอ้ยงานปีใหม่ลูกสาวเขา
เออตั้งงาน
พูดเขาแข็งไม่พูดพูดหัวดึงมันขาดไปทั้งนั้น
ก็คือ
อืม มันนี่หวาน
เอา ไข่
อืม
หาไม่ไม่ไงทำไมไข่
ไม่อีหยังอ่ะ เอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ
ไม่กะ
เมื่อละตีญาน่ะ
เมื่อตัว
อย่าเฝ้าเมื่อเถอะ
บ่มันสิออกมาอีกด้วยหล่อน
มันสิกำไปให้ไผมันมีผู้กิน บักเป็นมันก็บ่กิน ผัวมันก็บ่กินไปสู้จังไดสิใส่บาตร
มันบ่เหมือนดอก
ดอกแค่
ดอกแค่ไม่
บ่มันไม่เอา
นั่นน่ะ
เนี่ย
หมวก
หมวกก็ดอกแค่เนี่ย
โอ้ยกับเงินเอามาได้น่ะ
นั่น
โอ้ย เงินเอาไว้นี้แต่
เนี่ย ทำ ค่อยกำเที่ยวด้วยนี่ เอา
บ่ จมลมกระตาหมากด้วยตอนเนี้ย ปาก ยำหมากแข่งกันนะตอนเนี้ยมึงเนี่ย ปากแดงอ่องตองสุคน
ค่อยทำไงน่ะ
เที่ยวมันจะตำ
คอยคนบ่ตำมันปูนกัดปาก
เกี่ยวบ่ได้ว่าแต่สียาเขามองยา
ห่วยไปซอยเที่ยงมา
ค่อยฟากเลยครับ
หูโลด
กูก็ซอยต้นนั้นน่ะเลยต้นบักน้อเลย ไปซอยมาหยัง
นี่แม่ข่อยว่านี่
เมาข่อยปลูกหมดปีสีหมดปีบ่เมาจักเที่ย
ก็คือกันบ่ให้อีใบแหม่เอายาเพิ่นไปให้
อันนี้จมตะเมาเมาเมา
ไอ้มึงเอาใจหลายปานไหนมัน
หยอดน้ำไปมันผง
บ่มันผงก็ตำด้วยกัน
มันยากตอนนั้น
หมอหน่อยโคตร
ตัวเดี๋ยวนี้มันแพงมัน
มันจะไป
บาท
สีมันจะไปแต้มอหยังใหญ่เย็บได้ไง
นั่น
หมอกู้นั่นหรอก
ไปเฮ็ดไว้เครื่องใบ
ไปกูมันดีดิ
ไอ้กูเที่ยวใบยังกูเรียกว่าไม่เอาเครื่องได้
อือหนามัน
เมื่อตังเพียงคนซื้อมาอีกวะ
พอดี